สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น ป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูแพรวในรายวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนหัวข้อนี้นักเรียนทุกคนทำได้กันหมดนะคะ วันนี้ก็เลยจะไม่มีเนื้อหาอะไรมากมาย เราจะไม่ซีเรียสกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนทุกคนใช้ชีวิตประจำวันกับการใช้อินเทอร์เน็ตกันอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าวันนี้ครูจะพาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง การบริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่นักเรียนพอจะเข้าใจคร่าวๆรู้จักอยู่แล้วก็อย่างเช่นการใช้บริการของ Google ในเรื่องของการค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ เนี่ยเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะบอกค้น Google Google นะคะ นักเรียนตรงนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนรู้จัก Google เป็นอย่างดีในการใช้หาข้อมูลนะคะการดู YouTube มีใครไม่ดูการ์ตูนบน YouTube บ้างมีไหมคะ นะคะ ก็คือการ YouTube นี่คือเป็นการบริการทางด้านการดูวิดีโอนะคะ ตัวนี้เราได้เปิดดูกันทั้งการ์ตูน ทั้งหนัง ทั้งวิดีโอฟังเพลง ผู้ปกครองบางคนก็จะใช้ในการฟังเพลงอย่างที่เราเคยได้ฟังกันนะคะ การบริการอีกด้านหนึ่งของอินเทอร์เน็ตก็คือบริการทางด้านอีเมลนะคะ ในการจัดส่งกดจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ตัวนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เคยได้ใช้นะคะ แต่ครูในระดับการทำงานในระดับมีการบริการด้านงานราชการหรืออะไรเงี้ยบางทีก็ต้องเป็นการส่งอีเมลกันนะคะ เพื่อลดการภาระในเรื่องของการส่งเอกสารนะคะ หรือการติดต่อกันในช่วงยุคโควิดอย่างนี้ก็เชื่อมต่อสื่อสารการส่งงานกันผ่านอีเมลนะคะ ก็จะเป็นการลดลดการติดต่อพบปะกันนะคะแล้วก็เรื่องของเครือข่ายสังคมออนไลน์ ตัวนี้นักเรียนจะเข้าใจดีเลยครูรู้นะคะ เรื่องของการใช้ Facebook หรือ TikTok นี่ก็ใช่นะคะ หรือ Instagram หรือ ไลน์ นะคะ อย่างที่เราเรียนๆกันอยู่นี้ก็คือถือว่าเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ ก็คือครูยกตัวอย่างอย่างเช่น Facebook ก็คือเป็นการบริการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ มีการโพสต์ภาพสร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้นะคะนี่คือยกตัวอย่างของการบริการบนอินเทอร์เน็ต ก็คือจะมีลักษณะคือค้นหาข้อมูลบริการไว้สำหรับดูวิดีโอดูเพลงฟังเพลงคลายเครียดนะคะ สันทนาการหรือใช้ในการเป็นการเป็นงานก็คือส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้ หรือสืบดูข่าวสารติดต่อพูดคุยกันนะคะ ผ่านบริการโซเชียลมีเดีย โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ในสี่ส่วนนี้ครูคิดว่านักเรียนทุกคนเคยผ่านกันมาหมดแล้วนะคะ ในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต ทุกคนต้องได้เข้าใช้อยู่แล้ว เพราะว่าใช้ผ่านทางโมบายหรือโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ การใช้อินเทอร์เน็ต การใช้บริการอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมคือเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ แต่ว่าการเข้าสู่การใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีองค์ประกอบที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ ก็คือ หนึ่ง เว็บไซต์ คำว่าเว็บไซต์ก็คือ อ่า เหมือน ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม พวกนี้คือเขาเรียกว่าเว็บไซต์นะคะ เป็นการแหล่ง เป็นแหล่งข้อมูลที่เก็บข้อมูลต่างๆที่บนลอยอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เราสามารถเข้าถึงได้ สอง องค์ประกอบที่สอง คือเว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ก็คือลักษณะเหมือนเป็นโปรแกรมที่เอาไว้เราให้เราคลิกเข้าไปเพื่อใช้ในการเชื่อมต่อ นะคะ เชื่อมต่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต อย่างหลักๆที่ครูใช้ก็คือจะเป็น Google Chrome นะคะ สัญลักษณ์ Google Chrome นักเรียนคงจะเข้าใจ เคย เคยเห็นบ้างนะคะ ส่วน Microsoft Edge ก็คือจะเป็น อ่า เครือข่ายโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกัน แต่จะอยู่ในแพลตฟอร์มของ ของ อ่า Windows นะคะ ซึ่งตัวนี้จะ บางคนก็จะใช้นะคะ บางคนก็จะไม่ใช้ บางคนก็จะใช้ Chrome นะคะ ตัวนี้ก็คือ สอง ตัวอย่างนี้ก็คือที่ครูยกตัวอย่างมา ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมที่ใช้ในการเชื่อมต่อ ระหว่างคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ องค์ประกอบถัดมา องค์ประกอบที่สาม ก็คือ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ก็คือเป็นตำแหน่งที่ เราใช้เอาอะไรคะ เอาเว็บไซต์ใช่ไหมคะ ชื่อเว็บไซต์มาระบุไว้ มาพิมพ์ลงเพื่อให้อะไรคะ ให้เปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการที่จะเข้าไปอย่างตัวอย่างในรูปนะคะ ครูพิมพ์คำว่า google dot co dot th เข้าไป ก็คือพิมพ์ลงไปในช่องของ ยู อาร์ แอล นะคะ แล้วมันก็จะทำการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมา องค์ประกอบที่สี่ เอช ที ที พี ตัวนี้มันจะเป็นเชิงลึกนะคะ แต่ให้เราเข้าใจไว้ว่ามันเป็น อ่า ตัวคล้ายๆว่าเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็โลกอินเทอร์เน็ตให้มันเชื่อมกัน World Wide Web ก็เช่นกันนะคะ เป็นการบริการอินเทอร์เน็ตที่ใช้ในการเปิดเว็บไซต์ต่างๆนั่นเอง องค์ประกอบที่สี่ และองค์ประกอบที่ห้า มันจะเป็นองค์ประกอบที่เว็บไซต์ทุกเว็บไซต์ต้องมีนะคะ เพื่อเหมือนเป็นการเป็นคำสั่งในการเชื่อมโยงระหว่างคอมพิวเตอร์ที่เรากำลังทำงานอยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตที่ล่องลอยอยู่บนอากาศนะคะ ก็เป็นการดึงเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนลักษณะเหมือนเป็นการชี้ทางว่า ตำแหน่งที่เราจะเข้าไป เราจะชี้เข้าเว็บไหนนะคะ เหมือนเป็นการปูทางให้กับเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปนะคะ สำหรับ เอช ที ที พี และ World Wide Web หรือ ดับเบิลยู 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 นั่นเองนะคะ องค์ประกอบที่หกนะคะ เว็บเพจ ก็คือเป็นหน้าตาเว็บไซต์ทั่วไป แล้วแต่ว่าแต่ละเว็บไซต์หน้าตาจะเป็นอย่างไรตามเว็บไซต์ที่เราเข้าเข้าเยี่ยมชมนะคะ เขาเรียกว่าเว็บเพจนะคะ องค์ประกอบที่เจ็ด Home Page ก็คือหน้าหลักนั่นเอง ถ้าพูดง่ายๆก็คือหน้าหลักนะคะ สมมุติว่าเพจเพจนั้น เว็บไซต์เว็บไซต์นั้นมีหลายหน้า เขาก็จะมีหน้าที่เป็นหน้าหลัก เราอาจจะเคยเจอคำว่าหน้าหลักนะคะ เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ หรือภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า Home Page ก็คือเป็นหน้าแรกนั่นเองนะคะ ของแต่ละเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ลิงก์ องค์ประกอบที่แปด คือลิงก์ คือบางเว็บไซต์จะยังมีลิงก์ เชื่อมโยงไปยังส่วนอื่นๆ เว็บไซต์อื่นๆได้ โดยเขาจะ เขาเรียกว่าเราอาจจะเคยได้ยิน เราเคยเล่น YouTube อยู่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันมี เด้งโฆษณาขึ้นมาให้กดลิงก์ไปที่นั่นที่นี่ นักเรียนเคยอาจจะปรากฏเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละ นั่นคือส่วนประกอบหนึ่งของ ขององค์ประกอบหนึ่งของอินเทอร์เน็ตนะคะ คือการมีลิงก์ เพิ่มขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นลิงก์โฆษณา หรือลิงก์เกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล่นเกมอยู่ดีๆก็มีลิงก์ของการให้ บริการทางด้านเกมหรือออนไลน์ต่างๆนะคะ กิจกรรม กิจกรรมใส่สมุดวันนี้ วันนี้เราจะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะครูรู้ว่านักเรียนแต่ละคนจะเรียนรู้เรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยตนเองมาพอสมควรแล้วนะคะ งานที่ครูจะให้ทำก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปร่างหน้าตาของเว็บไซต์ แล้วก็ให้นักเรียนชี้องค์ประกอบของเว็บไซต์ที่นักเรียนเข้าใจตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ลงในสมุดของนักเรียนมา แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ใครที่เข้าเว็บ Google ก็เขียน Google เข้าไปนะคะ หรือใครอยากเข้าเว็บ YouTube ก็วาดรูปองค์ประกอบของ YouTube ออกมา ใครอยากเข้าเว็บไซต์ Facebook ก็ให้วาดรูปของ Facebook ออกมา ครูไม่ ไม่ฟิกนะคะ ว่านักเรียนอยากวาดเว็บไซต์ เว็บไซต์อะไร ให้นักเรียนวาดเว็บไซต์ที่นักเรียนอยากวาด วาดมาเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามแค่นั้นนะคะ วันนี้กิจกรรมเราก็มีง่ายๆแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีธรรมดา เพื่อลดความตึงเครียดในเรื่องของการทำงานไปเนาะนะคะ การ ใช้อินเทอร์เน็ตวันนี้นะคะ ครูก็แค่มาบอกองค์ประกอบของเว็บไซต์ให้เราทราบเฉยๆนะคะ แต่เรื่องของ อินเทอร์เน็ตนักเรียน ใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ บางคนก็จะเล่น Facebook บางคนก็จะเล่น YouTube บางคนก็จะเล่นเกม ออนไลน์นะคะ อยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะ นักเรียนทุกคนบางคนเก่งกว่าครูอีกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ตัวเท่านั้นเองว่าเราเก่งกว่าครูนะคะ เพราะว่าบางเรื่องคุณครูก็ไม่เคยเล่นก็มีนะคะ ในโลกของอินเทอร์เน็ตเป็นโลกที่ กว้างนะคะ แล้วก็เยอะนะคะ ข้อมูลมีข้อมูลให้เราได้ดูเยอะแยะเลย อย่างที่เราเคยได้ยินเขาจะพูดกันว่าไม่รู้เรื่องอะไรก็ถามอากู นั่นคือ Google นั่นเองนะคะ ถาม Google ได้เลย Google ตอบ มีคำตอบให้เราเสมอนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตก็จบลงแล้วนะคะ วันนี้จะไม่มีอะไรมากมายนะคะ เป็นเรื่องการกิจกรรมสั้นๆ ให้นักเรียนวาดภาพกิจกรรมลงไปนะคะ ก็คือมีแค่กิจกรรมวาดภาพระบายสีลงไปนะคะ ให้นักเรียนเลือกเอาเลยค่ะว่านักเรียนอยากวาดภาพเว็บไซต์ตัวไหน บางคนอยากวาดเว็บไซต์ที่ตัวเองใช้ประจำก็คือ YouTube ก็วาดได้เลยค่ะ YouTube วาดลงมานะคะ ลงใส่สมุดให้สวยงาม เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูจะให้ค้นข้อมูลต่อ มันจะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวครูจะมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าคุณครูจะให้พวกเราสามารถค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับการ ค้นหาอินเทอร์เน็ตเนี่ย ต้องดูก่อนว่านักเรียนแต่ละคนมีความพร้อมในการใช้อินเทอร์เน็ตมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงสัปดาห์นี้ก็การใช้อินเทอร์เน็ตได้จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ